อืมและกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วในช่อง YouTube ช่างจ้อยลาดพร้าว วันนี้ผมก็มีมีโปรเจกต์มานำเสนอ คือเครื่องปลาวาฬ ตรอ แอล อี ดี เนี่ยหกหกชักห้า ก็คือเครื่องตัวนี้ผมสร้างใหม่หมดทั้งตัวเลย แล้วก็จะมีพิเศษขึ้นมาก็คือ หัวเป็นสี่วาล์วอยู่แล้ว ลูกเป็นหกหกชักห้าแต่ทีนี้จะมีพิเศษคือ ผมมีลิ้นอยู่ ผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไร ผมเลยลองทำโปรเจกต์สองลิ้นดูลิ้นคู่ ก็อยากมาให้เพื่อนๆได้ดู ก็คือตัวเนี้ย ผมสร้างคอสร้างอะไรขึ้นมาใหม่เลย ใส่ใส่ใส่เป็นลิ้นคู่ ลิ้นอ่ะใบอ่ะประมาณสามสิบห้ามิลแล้ว สองใบคูณสองเข้าไป ก็เป็นเจ็ดสิบ แล้ว คิดดูเจ็ดสิบใบเจ็ดสิบมิลลูกหกหก ซึ่งเดี๋ยวผมว่าจะทำไป test สนามอยู่ วันสองวันเนี่ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนี่ก่อน ก็คือฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำ มีกำลังใจทำไอ้เจ้าปลาวาฬตัวเนี้ยไปวิ่งดูอีกที
ให้ดู
ก็เนี่ยก็จะมีเพื่อนก็มาดู อันนี้ก็จะเป็นงาน เป็นงานที่ผมสร้างขึ้นมาใส่คู่กับลิ้นตัวนี้ ก็ประมาณเนี้ยต้องลองไปดูเวลากัน ว่าจะวิ่งจะวิ่งหรือจะวอดฮะ ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยฮะ จะวิ่งหรือจะวอดเดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันวิ่งได้ไหม เจ้าปลาวาฬ สองลิ้น ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ